สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับผมก็วันนี้มีเป็นงานตัวบานพับแตกนะครับบานพับหักมา ก็ทำการซ่อม body นะครับ ตัวนี้ นี่อันนี้ผม ยากาวไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เพิ่งแข็งครับ เพิ่งแข็งเลย นี่ตัวนี้เป็น Lenovo ครับบานพับแตกมา อ่านี่ หลังจากที่ผมทำการ ยากาวไปนะครับ ก็มา test เปิดดู เปิดปิด ก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนเดิมครับ มาแบบสภาพค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกัน เพราะมันมันแตกแล้วก็ดันตัว body ที่เป็น ตัวคีย์บอร์ดนะครับ ปูดขึ้นมาตรงนี้เลย ก็อันนี้ผมยากาว body เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะประกอบเครื่องนะครับ แล้วก็มาดูกันอีกทีตอนเสร็จ อ่าตอนนี้ก็ทำการซ่อม ตัว body เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ประกอบเครื่องแล้ว ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้ไม่งอแล้วนะครับ อ่าเครื่องเปิดติดก็เดี๋ยวมาลองปิดดู อ่า นี่ครับ ตอนปิด ก็สนิทเหมือนเดิมนะครับ เปิด ปิด กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับงานซ่อม body Lenovo ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ